ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับสำหรับตัวของตัวคลิปวิดีโอนี้จะเป็นในส่วนของการรีวิวตัวของ Utakata Reanimation Re-kit 7 Star ชุดที่1นะครับผมก็ไม่รู้จะมีชุด 2ไหมแต่ก็เอานี้นะเป็นชุด 1 ไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวของอุตาคตะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งลูกรักของผมเหมือนกันสำหรับตัวของสัตว์หางนะเพราะว่าตัวละครสัตว์หางนะครับจะมีแค่ 3 ตัวก็คือ 2 หาง 6 หางแล้วก็ 9 หางครับที่ผมชอบมีแค่นี้เองนะครับอุตาคตะคือหนึ่งในนั้น ซึ่งผมก็คาดหวังรอ 2 หางอยู่เหมือนกันนะครับผม <coughs> โอเค ก่อนเข้าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนะครับก็ต้องแจ้งไว้ก่อน 2-3 ข้อนะครับหนึ่งก็คือผมเจ็บคออยู่นะครับก็อาจจะมีติดขัดบ้างไอบ้างนะครับผมก็ <coughs> ต้องขอโทษด้วย2นะครับคือตอนนี้ผมอัดช่วงตอนกลางคืนแล้วก็ไม่ได้ตัด insert เพราะฉะนั้นก็คือเสียงรบกวนนะครับธรรมชาติหลังฝนตกก็เข้าใจกันด้วยนะครับผมและ3ครับโปรดกรุณาฟังเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ให้จบก่อนที่คุณจะตัดสินใจในการสุ่มนะครับผมเพราะถ้าเกิดคุณฟังเนื้อหาไม่จบนะครับอันอาจจะ จะว่าไงดีอ่ะคุณอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนในการประกอบการตัดสินใจในการสุ่มนะครับแล้วก็อาจจะเผลอพลาดนะครับผมเพราะผมนั่งดูในคลิปอิทาจิเองก็มีหลายคนนะครับที่แบบว่าฟังยังไม่จบแล้วก็แบบว่าเอ้ยไม่ได้รับข้อมูลไม่เต็มนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมเอาไว้อธิบายในไลฟ์แล้วกันนะว่าเรื่องทำไมผมถึงอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง ulti อิทาจิอะไรอย่างนั้นนะครับผมโอเค เรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าสำหรับตัวของอุตาคตะนะครับ Re-kit 7 Star ชุดที่2นะครับเริ่มกันที่ ulti ก่อนเลยเนาะสำหรับตัวของ ulti 7 ดาวนะครับผมก็ไอตัวนี้นะครับเราที่มันไปแปลมานะครับแปลว่าแก๊สเน่านะครับตอนแรกผมก็นึกว่าหมอกพิษนะ แก๊สเน่าเลยเหรอ6หาง <laughs> อ่ะโอเคนะครับสำหรับ ulti ของตัวอุตาคตะนะครับก็ยัง6หางเหมือนเดิมนะครับเจ้าประจำเมื่อคุณใช้งาน ulti นี้นะครับโดนศัตรูนะครับจะติดสถานะพิษนะครับติดสถานะ slow เพิ่ม ATK กับ Critical กับตัวของอุตาคตะนะครับได้รับ buff อมตะทันที แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็ตอนแรกที่แปลนะครับมันก็คือเป็นในส่วนของการ ลบอมตะ <laughs> ลบ buff ตายเกิดของศัตรูนะครับแต่ไม่ใช่เนาะก็คือเหมือนกับอิทาจิก็คือเมื่อคุณทำการกดใช้งาน ulti ของอุตาคตะตั้งแต่เลเวลที่1นะครับจะได้ในส่วนของตัว buff ตายเกิดทันที ตรงนี้ก็จะเหมือนกับตัวของดันโซนะครับหรือว่าตัวละครเก่าๆในเกมนะครับหรืออย่างเช่น ulti ของป้าที่ re-kit ใน S.A.M นะครับว่าถ้าเกิดกด ulti ในเลเวลที่8เนี่ยก็จะได้ buff ตายเกิดแต่ของอุตาคตะนะครับก็จะเหมือนดันโซแล้วก็อิทาจิที่มาด้วยกันก็คือ เมื่อคุณ ulti เลเวลที่ 1 เลยไม่ต้องเก็บเกรดแดงเต็มไม่ต้องอะไรเลยครับผมกดใช้งาน ulti ครับคุณจะได้รับ buff ตายเกิดนะครับประมาณ 12-13 วินาทีนะครับผมอันนี้จะน้อยกว่าอิทาจินิดนึงนะถ้าเท่าที่ผมลองนับดูนะครับผมโอเคแล้วก็ได้รับผลทวีคูณ damage ครับก็คือเมื่อคุณทำการใช้งาน ulti โดนตัวละครที่ติดสถานะ slow อยู่นะครับจะทำการทวีคูณ damage ไป2เท่านะครับทำให้ ulti แรงขึ้นในการใช้งานในครั้งนั้น แล้วก็เมื่อคุณอัพ skill ulti อุตาคตะเป็นเลเวล8นะครับจะได้ส่วนตัวระยะเวลาของ buff อมตะนานขึ้นนะครับคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 วินะครับผมได้รับ buff ต้านทาน EX ทุกสีนะครับเล้ง Release Annihilation Manipulate แล้วก็ Impact ทุกสีเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว E Effect ครับเมื่อคุณทำการเก็บเกียร์สีแดง ulti ของอุตาคตะเต็มนะครับผมและทำการกดใช้งาน ulti นะครับตัวของอุตาคตะรวมถึงเพื่อนร่วมทีมนะครับจะได้ส่งการลด cooldown skill ลง 50% นะครับก็คือลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเอง ก็ตามนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวเอฟเฟกต์ที่เกิดครับก็คือติดสถานะ slow ทะลุอมตะและ buff กันสถานะนะครับก็คือเอฟเฟกต์พิเศษตัวนี้นะครับคือจะขึ้นอยู่กับเลเวลของอุตาคาตะถ้าเกิดว่ายิ่งเลเวล ulti สูงนะครับตัวของระยะเวลาการติดสถานะก็จะนานขึ้น ก็คือตัวของ ulti อุตาคาตะสามารถติด slow กับตัวละครได้ทุกตัวในเกมต่อให้จะมีในส่วนของการ มีอมตะหรือว่า buff ต้านสถานะพิเศษอยู่นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ในเกมนี้หรือว่าตัวละครในเกมนี้ก็แทบจะไม่มีใครทำต้าน slow กันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็คือนั่นแหละครับโดน ulti ของอุตาคาตะไปก็ติด slow เต็มๆนะครับผมตัวของระยะเวลาการติดนะครับ1เลเวลต่อ 1 วินะครับก็คือถ้าเกิดคุณ ulti เวล1ก็ติดแค่วิเดียวหายนะครับผมถ้าเกิดคุณ ulti เวล8ก็โดน 8 วิถ้าเกิด ulti เวล15ก็คือติด slow ทั้งหมด 15 วินะครับโดน 100%แบบหนีไม่ได้นะครับผมก็คืออมตะก็ไม่รอดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็นั่นแหละครับผมพอติด slow ปุ๊บก็จะโดนทวีคูณ damage จาก ulti ไปนะครับผมโอเค เราจะอธิบายตัวของ skill ให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยทำการ test ให้ดูทีเดียวนะครับผม ต่อมาที่ skill Limit Break กันดีกว่านะครับผมก็ผมงงอย่างหนึ่งนะอุตาคาตะเป็นตัวละครที่ skill cooldown นานนานนานแบบนานมากครับผมอ่ะโอเค ก็เหมือนจะพึ่ง ulti อีกแล้วนะครับก็คือแบบว่าต้องเกรดแดงเต็มอ่ะเพื่อทำการให้ตัวของ skill cooldown ลดลงครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผม ตัวของ skill Limit Break นะครับผมตรงนี้ก็คือเพิ่มในส่วนของตัว defense เมื่อคุณทำการกดใช้งานได้รับ buff หลบหลีกนะครับระดับสูงเลยนะครับผมได้รับ buff อมตะทำการ Recover HP นะครับผมต้านธาตุแบบธรรมดาทุกสี normal Range Release Annihilation Manipulate แล้วก็ Impact 50%นะครับผมจาก skill ธรรมดาทุก skill นะครับผมแสดงตำแหน่งกับดักรอบๆรัศมีของตัวกับดักไอตัวของ skill อุตาคาตะนะครับผมเมื่อคุณอัพ skill ตัวของ skill Limit Break ตัวนี้เป็นเลเวล6ตัวของอัตราการหลบหลีกระดับ medium นะครับผมจะกลายเป็น large นะครับผมก็คือระดับสูงยิ่งขึ้นนะครับผมได้รับ buff ต้านธาตุ EX สาย Annihilation นะครับกับ Release นะครับสีเขียว แล้วก็ในส่วนของตัวนี้พิเศษนะครับ นี่คือสิ่งที่ peak มากของตัวหัวข้ออุตาคาตะ คือเมื่อคุณอัพ skill Limit Break ของอุตาคาตะเป็นเลเวล8นะครับผมผลเอฟเฟกต์ buff ตัวของอัตราการหลบหลีกจากระดับ large จะกลายเป็น hug คือระดับสูงที่สุดของเกมนี้ คือ buff ระดับสูงสุดเลย คือหลบหลีกระดับ medium เราเนี่ย อย่างตัวของเกะวันนาลิงหรือแบบว่า <laughs> ไอตัวละครต่างๆในเกมอ่ะเราก็ตีกันมันแทบจะไม่โดนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วคือตอนแรกผมเห็นอุตาคาตะกลายเป็น large คือแบบ เฮ้ย เดี๋ยวนี่มันแบบ โอ้โห คังุยะระดับ medium ก็ยังตีกันไม่โดนอยู่แล้วอ่ะ แล้วคือแบบอัพเป็นเวล8ระดับ hug คือแบบ เฮ้ย เดี๋ยว ระดับหลบหลีกขนาดเนี้ยใครมันจะไปตีโดน คือไม่ต้องพูดถึง skill ทะลุ iframe ครับ skill ทะลุ iframe ถ้าเกิดหลบหลีกมันสูงขนาดเนี้ยตียังไงก็ตีไม่เข้าครับ ถ้าเกิดคุณไม่ลบหลบหลีกของตัวอุตาคาตะลงก่อนนะ คือแบบ <laughs> เดี๋ยว คุณก็ทำได้แค่ลบตัวของอมตะกับการสถานะออกอะแต่ว่า skill คุณก็ยังทำ damage ไม่ได้อยู่ดีครับ damage ไม่เข้าสถานะผิดปกติไม่ติดสักอย่างนะคือแบบ เฮ้ยเดี๋ยว <coughs> อันนี้ก็คือเกินไปเหมือนกันนะ แล้วก็ผลเอฟเฟกเพิ่มเติมนะครับผมลด cooldown skill ลง 1 วินาทีในส่วนของเวล 8 นะครับ แล้วก็ Recover HP เพิ่มขึ้น ผลการ Limit Break นะครับของตัวอุตาคาตะตัวนี้ก็คือค่อนข้างแย่นิดนึงนะอ่ะ ตัวของสกิลเลเวล8 cooldown ก็ยังคง 10 วิเหมือนเดิม ตัวสกิลนี้เป็นสกิล buff โดยล้วนนะครับผม คือทำมาให้อุตาคาตะเป็นตัวละครกันบ้านแบบเต็มที่ บวกกับบุกบ้านครึ่งหนึ่งอ่ะ Limit Break บวก1 cooldown จาก 10 จะเหลือ 9 นะครับ damage กับตัวละครสายสีเขียวจะเพิ่มขึ้น 10%นะครับผม แล้วก็ตัวของลดอมตะศัตรูได้ 3 วินาที Limit Break บวก2 cooldown จาก 9 จะเหลือ 7 ครับ ลดลงมา 2 วินาทีนะ damage ที่ทำกับตัวละครสายสีเขียวจะเพิ่มขึ้น 30%จากสกิลนี้นะครับผม แล้วก็ลดอมตะ 3 วิเหมือนเดิม เมื่อคุณอัพสกิล Limit Break เป็น Limit Break บวก3นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนการทำ damage กับตัวละครสีเขียว 30%เหมือนเดิมนะครับผม ลดอมตะ 3 วิ บวกพร้อมด้วยสามารถสร้างความเสีย สามารถลดระยะเวลา buff การสถานะศัตรูได้ 10 วินะครับผม พร้อมกับ buff ต้านธาตุสาย Annihilation EX กับ Release EX นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเค เป็นระดับฮักด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ทีนี้มาในส่วนของตัวสกิลสุดท้ายสกิล4ดาวนะครับผม สกิลตัวนี้เป็นสกิลในส่วนของการปลดกับดัก ซึ่งเป็นสกิลทำ damage หลักของอุตาคาตะเรียกง่ายๆก็คือพ่นน้ำลายกันตลอดเวลานะครับผมสกิล4ดาวอุตาคาตะนะครับสั้นๆเลยนะครับก็คือลด ATK ตัวละครที่โดนนะครับผมลดเกราะนะครับตัด buff ศัตรูเพิ่ม ATK ให้กับตนเองได้ buff วิ่งไวนะครับผมได้รับ buff ต้านสถานะผิดปกติ แล้วก็ทำการ recover CP พร้อมปลดกับดักนะครับก็คือเอาง่ายคือความครบเครื่องของอุตาคาตะจะอยู่ที่สกิลนี้สกิลเดียวเลยนะครับเรียกว่ากดสกิลเดียวทำ damage ครบทุกอย่างนะครับผมอ่ะเริ่มกันที่ ulti ก่อน ulti นะครับผมก็ต้องบอกว่าอุตาคาตะเป็นตัวละครที่ไม่จำกัดเรื่อง ulti อยู่ในกรณีที่คุณเล่นแบบไหน หากคุณเล่นอุตาคาตะเป็นตัวละคร ดันบ้านนะครับคุณสามารถใช้ ulti 6 ดาวตัวนี้ไอ ulti 7 ดาวเนี่ยเป็นตัวของการแหกบ้านได้นะครับคุณสามารถใช้ ulti แก๊สเน่านะครับผมกดไปก่อน แล้วเดินเข้าไปใกล้ๆได้นะครับผมก็คือแหกบ้านเลยครับก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย ซึ่งระยะเวลามันก็น่าอยู่ที่ประมาณ 7 วินาทีนะครับผมและก็ตัวของแก๊สเนี่ยมันจะค่อยๆเคลื่อนไปด้านหน้าทีละเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับก็คือแบบว่าโอเคนะครับผม ผมชอบการพ่นฟองสบู่ระยะไกลมากเลย เอาโอเค ulti มันจะประมาณนี้สั้นๆเลยนะครับ รอบเดียวคงจบได้เนาะเพราะว่าก็คือแค่คุณกด ulti นะครับผมแล้วก็เดินเข้าบ้านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ เพื่อ test ดูว่าตัวของแก๊สเนี่ยมันเคลื่อนที่มันประมาณไหนนะครับผมอ่ะก็ ulti อุตาคาตะก็อย่างที่บอกไปตามข้อมูลนะครับ ว่าตัวของ ulti คือเมื่อคุณ กด ulti ตั้งแต่เลเวลที่ 1 เลยนะครับ อุตาคาตะจะได้รับ buff ตายเกิดนะครับประมาณ
邪魔するやつ
12-13 วินาทีนะครับผม
排除する。そろそろ決めるぜ。
เห็นไหมครับ มันจะเป็น buff ออร่าเขียวๆนะครับ แล้วก็ตัวของแก๊สนะครับ ค่อยๆเคลื่อนไปด้านหน้า ก็คือสามารถรอให้จนกว่าแก๊สจะเข้าไปถึงจุดประมาณกลางๆบ้านในได้นะครับผม แต่ว่าตัวของอุตาคาตะนะครับผมมันก็จะว่าไงดี หรือต้องบอกตัวละครในยุคนี้นะครับ การแหกบ้านมันก็ไม่ใช่อะไรที่มันจะสมบูรณ์แบบไปซะทุกตัวแล้วนะครับผม คือการแหกบ้านในยุคนี้ค่อนข้างยาก มันจะประมาณว่าไงดี ตัวละครในยุคนี้มันจะเน้นแบบว่า ulti อ่ะเป็นตัวละครเป็นสิ่งที่ทำให้มันเป็นอมตะในการเข้าบ้านครั้งแรกนะครับผม และวัดที่ว่าใคร ulti cooldown ไว แล้วก็ skill อ่ะทำให้บ้านในอ่ะอมตะหาย พออมตะหายปุ๊บคุณก็ค่อยกด ulti ครั้งที่2นั่นแหละคือการที่จะวัดการจบบ้านในได้นะครับผม เกรด final เองในยุคนี้นะครับผมมันก็ไม่ใช่ว่าจะจบ ulti แหกบ้านได้ง่ายๆแล้วหรือแบบว่า ulti แล้วก็ skill Limit Break พุ่งเข้าบ้านตามก็ไม่ใช่ว่ามันจะแบบชนะทุกรอบแบบง่ายๆแล้วนะครับก็ตามนั้น โอเค เสียงฝนมาแล้วนิดนึงนะครับผม ต่อมา skill Limit Break กันเลยนะครับ เป็น skill ในส่วนของการกัน skill ตัวละครได้นะครับ มันก็คือสร้างโดมขึ้นมาเลยนะครับผม ตรงนี้เป็น skill buff แบบล้วนๆนะครับผม กดปุ๊บนะครับ ก็จะได้ buff หลบหลีกระดับสูงนะครับผม แบบว่าระดับฮักเลยนะ แล้วก็ตรงโดมนะครับ จะใช้สามารถกัน skill ศัตรูได้นะครับผม ก็เหมือนกับ skill อื่นๆแหละ หลังจากนั้นก็คือจะทำการระเบิดนะครับผม ในตัวของรัศมีใกล้ๆรอบโดม แล้วก็ตัวของแสดงตำแหน่งกับดักก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่มากนะครับ ก็คือมันแบบจะว่าไงดี มันเน้นปลดไปเลยครับ เพราะ skill ปลดกับดักของอุตาคาตะมันเทพอยู่แล้วครับ ประมาณนี้ โอเค test รอบเดียวจบนะ skill นี้ง่ายๆนะครับผม ต่อไป skill สุดท้ายนะครับ skill ในส่วนของการพ่นหลอดฟองสบู่นะครับผม skill นี้เป็น skill ประจำตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น re-kit กี่รอบก็จำเป็นต้องมี skill พ่นฟองสบู่นะครับ เพราะมันคือคาถาประจำตัวของอุตาคาตะนะอ่ะก็ skill นี้ใช้ในการปลดกับดักกับ Recover CP ทำ damage ใน skill เดียวจบครบเครื่องนะครับ เพราะว่ามันใช้การลดเกราะที่ skill นี้ได้นะครับผม แล้วก็ทำ damage ในตัวของ skill นี้ไปเลยทีเดียวนะครับผม เนี่ยครับผมค่อนข้างชอบนะครับผม มันแบบว่ารวดเร็วใช้งานง่ายทันใจดี พ่นทีเดียวจบนะครับ แปะ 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 ก็คือถ้า combo นะครับ คุณทำการกดใช้งานตัวของ skill Limit Break ก่อนเพื่อให้ได้รับ buff หลบหลีกนะครับผม หลังจากนั้นคุณก็ทำการใช้งาน skill นี้แบบเดินยิงเดินยิงได้เลย เพราะหลบหลีกคุณสูงมาก คุณระดับฮักเลยอะหลบหลีก buff ระดับสูงสุดของเกมนี้คุณ <laughs> มันจะไปตีคุณเข้าง่ายๆ ถ้าเกิดเขาไม่มี skill ในส่วนของการลดอัตราการหลบหลีกใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับ นั่นคือจุดที่สมบูรณ์ของอุตาคาตะนะครับผมก็คือ Limit Break บวก 1 กับตัวของ คือต้องบอกตรงๆนะครับว่าอุตาคาตะเป็นตัวละครที่ไม่ได้คาดหวังกับ Limit Break สูงขนาดนั้น เพราะว่ามันพึ่งแค่ลดอมตะอย่างเดียวเลยนะครับผมตัวของ Limit Break เพราะฉะนั้นก็คืออุตาคาตะเนี่ยแค่ Limit Break บวก1นะครับก็สามารถใช้เล่นได้แล้วนะครับผมในการบุกบ้าน หรือถ้าเกิดเอามาเป็นกันบ้านนะครับ บอกเลยอุตาคาตะ easy มาก แค่ได้ limit break มาใบเดียวกับ 4 ดาวใบเดียวนะครับ ไม่ต้องบวก 1 อะไรด้วยซ้ำกันบ้านโคตรเถื่อนนะครับผม ulti อันเก่าได้หมดนะครับผม เพราะว่าอุตาคาตะเป็นตัวละครที่ไม่ได้พึ่ง ulti ขนาดนั้น แต่จะพึ่งในส่วนของตัว buff หลบหลีก เพราะ skill อุตาคาตะเป็นอมตะที่สูงอยู่แล้วในส่วนของตัว skill เก่านะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเล่นในรูปแบบของ skill เซตไหนนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราควรจัดเซต skill ประมาณไหนนะครับสำหรับอุตาคาตะเนี่ยหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นในกรณีบุกบ้านก็ ulti 6 ดาว 7 ดาวไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวกรณีกันบ้าน ulti ไหนได้หมดทุกอันนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะมีอันไหนนะแต่ว่าอัพเวลให้ตันด้วยจะดีที่สุดนะครับผมแต่ว่าเราจะเน้นที่ skill ในส่วนของการกันบ้านนะครับผมอ่ะเอาบุกบ้านก่อนบุกบ้านนะครับ skill ที่แนะนำก็จะเป็นโซนของ skill นี้นะครับ1อันเนาะใช้ในการทำ damage ได้นะครับระยะไกล แต่ว่าคือที่จริงอุตาคาตะมันสมบูรณ์ที่ skill ใหม่ 2 อันแล้วนะครับอีกอันนึงจะเอาอะไรมาก็ได้นะครับผมก็จะมีอันนึงนะครับผมก็คืออันนี้นะครับใช้ในการทำ damage ระยะไกลได้นะครับผมติดมืดบอดกับศัตรูนะครับกับลดเกราะ แล้วก็ 2 คือตัวของ skill 3 ดาว อันนี้คือ skill ที่ดีมากครับ1ก็คือใช้ทำ damage ได้กับ 2 คือใช้ลด buff หลบหลีกของศัตรูได้นะครับผมมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคนี้เพราะว่าตัวละครในยุคนี้เนี่ยอัตราการหลบหลีกมันเริ่มสูงมากๆแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคือ buff ลดการหลบหลีกของศัตรูเนี่ยจึงจำเป็นผมเลยคิดว่าเอา skill ใหม่ 2 อันกับ skill 3 ดาวอันนี้ไป ก็ถือว่าครบเครื่องสำหรับอุตาคาตะในการเล่นบุกบ้านแล้วครับแล้วก็ ulti อันใหม่เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นการบ้านล่ะเอาอะไรยังไงดีนะครับผมก็จะมี skill อันนึงที่ผมแนะนำคือตัวของ skill 4 ดาวอันนี้ คือขณะกดใช้งานเนี่ยมันเป็นอมตะนะครับผมก็เป็นแอนิเมชันอมตะไปนะครับคือว่าดีมากนะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งคืออาจจะเป็น skill อมตะอันอื่นก็ได้นะครับผมก็จะมีหลายอันอยู่นะ skill อย่างเช่นตัวของอันนี้นะครับผมมันก็จะระเบิดใช่ปะ อันนี้คือ skill ที่อมตะดีที่สุดของอุตาคาตะนะครับในส่วนของตัวเก่านะ ก็เอาเป็น skill ใหม่ 2 อัน แล้วก็ skill อันนี้ไปเสริมนะครับ ก็จะได้อมตะที่ยาวนานขึ้น โอเค ฝนเริ่มมาหนักแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือประมาณนี้แล้วกันเนาะ เรื่องของบุกบ้านกันบ้านนะครับ ก็แนะนำ skill แล้ว เดี๋ยวว่าเอาไว้เจอในคลิปตัวของ ไกด์ตัวละครอีกทีนึงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับแนวทางการปั้นหรือก็ต่างๆนานานะครับผมสำหรับตัวของอุตาคาตะนะครับ ใครต้องการตัวละครกันบ้านดีๆนะครับ คุณหาแค่ 4 ดาวกับ 5 ดาวอย่างละใบแค่นั้นพอจบ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการตัวบุกบ้านนะครับ คุณก็ต้องหา limit break บวก1กับ ulti นะครับ1ใบ แล้วก็4ดาวอีก1ใบแค่นั้นพอนะครับผม ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวกันบ้านก็สามารถสุ่มได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัวบุกบ้านนะครับ ถ้าเกิดคุณมีตัวดีๆอยู่แล้วใน ID คุณสามารถข้ามอุตาคาตะได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวกันบ้านหรืออยากได้บ้านคุณที่ยกระดับการหลบหลีกที่สูงขึ้น แล้วก็ยื้อเวลาบ้านนอกที่ดีขึ้น อุตาคาตะตอบโจทย์คุณได้นะครับ โอเค เริ่มจะเสียเวลามากแล้วเพราะว่าฝนมันเริ่มมาหนักแล้ว โอเค คลิปรีวิวนี้ก็เป็นในส่วนของการนั่งพูดคุยซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ต่อไป หวังว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมในการตัดสินใจในการสุ่ม หรือว่าแนวทางในการเล่นนะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ต่อไปสวัสดีทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย